วันนี้จะชวนมาทำมูสช็อกโกแลตและมูสชาเขียวเมนูไม่ใช้เตาอบ เริ่มแรกเลยเราจะทุบโอริโอก่อนค่ะ จากนั้นใส่เนยละลายลงไป คนให้เขาเข้ากัน เบลจะใช้เป็นถ้วยสามเหลี่ยมแบบนี้นะ จากนั้นก็ตักใส่ถ้วยได้เลย กุให้แน่นๆ จากนั้นนำไปแช่ตู้เย็นให้เขาเซ็ตตัว ต่อไปทำตัวมูสใส่ริชครีมเมอร์ลงไป ตามด้วยน้ำตาลทราย แป้งข้าวโพด คนให้เขาเข้ากัน จากนั้นใส่ช็อกโกแลตลงไป นำไปหยอดใส่ถ้วยได้เลย จากนั้นนำไปแช่ตู้เย็นให้เขาเซ็ตตัว ต่อไปทำรสชาเขียว ทำเหมือนกันเลยนะ เบลใช้เป็น Ritz Non Dairy Creamer ตัวนี้จะหอมกลมกล่อมมากๆเลย จากนั้นใส่ผงชาเขียวลงไป คนให้เขาเข้ากัน จากนั้นเราจะนำไปกรอง ตักใส่ถ้วยได้เลย พอเซตตัวแล้วเบลจะแต่งหน้าด้วยวิปครีม เบลจะแต่งเป็นหมวกซานต้ากับต้นคริสต์มาส ตกแต่งด้วยเม็ดน้ำตาล แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ทำง่ายมากๆเลย หาซื้อริชครีมเมอร์ได้ที่ร้านเบเกอรี่ทั่วประเทศ